เที่ยวญี่ปุ่นกับทัวร์ อี พี สาม มาแล้วค่ะ เช้านี้เราจะออกเดินทางไปเจอคุณลุงฟูจิกันแล้ว เรานัดกับคุณลุงฟูจิไว้ที่โออิชิปาร์ค แต่สงสัยมาเช้าเกินคุณลุงยังสระผมไม่เสร็จ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นคุณลุงฟูจิแบบเต็มตัว แต่ได้เห็นเท่านี้คือดีใจมากแล้วว่า
แต่
จากนั้นก็เดินทางไปช้อปปิ้งดิวตี้ฟรีกัน แต่ว่าในดิวตี้ฟรีเนี่ยถ่ายไม่ได้นะ เลยถ่ายการเรียนชงชามาให้แทน แล้วแบบชะนีกินหวานอย่างฉันต้องมานั่งกินชาเขียวแบบไม่ใส่น้ำตาล ให้ดูจากสีหน้าละกันว่าชอบหรือไม่ชอบ ออกมาจากดิวตี้ฟรีก็แอบเห็นว่ามันมีทางเดินไปหลังร้านดิวตี้ฟรีได้ พอเราเดินไปเท่านั้นแหละทุกคนคือช็อกมาก แบบลองจินตนาการภาพตามนะ ทะเลสาบน้ำใสๆ มองข้ามฝั่งไปมีภูเขาไฟฟูจิลูกใหญ่เต็มตาชัดๆเลย เจอช็อตนี้เข้าไปคือน้ำตาไหลเลยค่ะ เพราะว่าทำงานเก็บเงินมาอย่างหนักเพื่อสิ่งนี้เลย ทริปนี้คืออุ้มฟินและคุ้มค่ามาก ขอตัดจบทริปญี่ปุ่นวันที่สองเอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยสัญญาเลยว่าจะพาไปทานยากินิคุแบบญี่ปุ่น เล่นสกีหิมะที่ฟูจิเทนรีสอร์ท แล้วก็จะพาไปช้อปปิ้งที่ดองกี้ชินจูกุ จะเป็นยังไงเราติดตามนะคะ